โอเคค่ะ น้องๆทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กับรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ ที่บอกเลยว่าสามารถทำอาชีพได้หลากหลายมาก ตอนนี้นะคะ ร่วมงานทำงานอยู่กับ Netflix ด้วย มาเจอเขากันเลยดีกว่าค่ะ พี่แชมป์ ทีปกรสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พี่แชมป์มาก้อยถามก่อนว่าตอนนี้เนี่ยถ้า define ว่าพี่แชมป์ทำอาชีพอะไรอยู่หรือ
โอ้ยตอนตอนนี้คือทำหลักๆเป็นอย่างเดียวเลยฮะก็คือเป็นเอ่อทำงานที่ Netflix ใช่ก็คือเป็น marketer เอ่อทำงานเกี่ยวกับด้านการตลาดที่
เอาตอนนี้คือ Netflix
Netflix แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะทำงานมาแบบเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบเหมือนตัวไฮบริดอะหลากหลายอะไรเงี้ยก็จะทำงานเกี่ยวกับแวดวงนี้แหละการสื่อสารการทำสื่อพวกนี้แหละฮะ
พี่แชมป์คือทำกับ Netflix มา มามานานเท่าไหร่แล้วนะคะ
ตอนนี้มาประมาณสองปีครึ่งครับเกือบสามปีแล้วฮะ
แล้วอะไรทำให้เรามาทำงานกับ Netflix
ก่อนหน้าที่จะทำงานกับ Netflix เนี่ยผมไปทำเอ่อผมทำอยู่ที่ The Matter เป็นเหมือนแบบเอ่อสื่อออนไลน์เนาะแล้วก็ทาง
อ่ะ ค่ะ
Netflix ก็ approach เข้ามาเพราะว่าเขาอยากได้คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดออนไลน์เหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นโอกาสที่เราค่อนข้างที่จะสนใจมากเลยเพราะว่า Netflix ก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเราใช้อยู่แล้วเราชอบเราดูหนังดูซีรีส์เราก็ชอบอยู่แล้วแล้วก็อีกโอกาสหนึ่งคือมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ร่วมงานกับบริษัทที่เป็นระดับ
อืม
international
น้องๆดูแล้วแบบเฮ้ยโตมาเราได้ไปทำงานกับต่างประเทศได้ร่วมงานกับองค์กรต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีการหนึ่งสองสามยังไงบ้างคะพี่คะ
นอกจากการเตรียมทักษะพรั่งพร้อมทุกอย่างแบบมี
อ๋อ
skill ที่มันเอ่อเขาอยากจะเลือกเราแล้วเนี่ยฮะที่การที่แบบ practical มากก็มีอยู่สามวิธีด้วยกันวิธีแรกคืออย่างที่สำคัญมากๆคือต้องควรจะต้องมี
ค่ะ
LinkedIn เนาะซึ่งคือเว็บไซต์ที่เอาไว้รวมพวกเรซูเม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ของตัวเอง
พอเราอัพเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีบริษัทต่างประเทศเขาจะมาช็อปแล้วก็มาดูว่าเอ้ยใครที่มีทักษะที่มันเหมาะบ้างเขาก็จะเลือกไปสัมภาษณ์นะฮะอันนี้คือวิธีแรกวิธีที่สองคือคนข้างในอาจจะ
อืม ค่ะ
refer เรามาสมมติเรามีเพื่อนที่ทำงานต่างประเทศอยู่แล้วแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ทักษะมันได้กับตำแหน่งที่เขาเปิดว่างอยู่นี่นะเขาอาจจะ refer ซึ่งการที่ทำให้เขา refer เราเข้าไปก็ง่ายๆคืออย่างน้อยคือเราต้องบอกเพื่อนบนในวงเพื่อนเราก่อนอะว่าเออจริงๆเรา open opportunity ใหม่ๆนะไม่ใช่แบบเราอยากทำบริษัทนี้ไปตลอดชาตินะวิธีที่สามก็คือก็ปกติเลยเหมือนบริษัทไทยเลยคือยื่นใบสมัครเข้าไปแต่ว่าวิธีนี้อาจจะต้องไป scout เว็บไซต์ที่ที่เป็นของบริษัทนั้นๆที่เป็น job posting ของบริษัทนั้นๆบ่อยหน่อยมันมีงานที่เหมาะกับเราขึ้นมาเรายื่นใบสมัครเข้าไปบางทีก็โอเคเขาจะจะได้แบบสนใจแล้วก็เรียกเข้าไปครับ
หลักๆก็คือเราต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมก่อนเนาะแล้วก็รู้ว่าจะเอ่อต้องการงานในรูปแบบประเภทไหนแล้วก็
ใช่ ครับ
approach ไปที่งานนั้นโอเคค่ะย้อนไปสมัยวัยเด็กของพี่แชมป์นิดนึงว่า
ครับ
นี่คือสิ่งที่พี่แชมป์อยากทำตั้งแต่เด็กไหมพี่แชมป์เป็นเป็นเด็กที่มีความฝันว่าอยากเป็นอะไรอะตอนเด็กๆ
ตอนเด็กอยากเป็นคนทำเกมนักโปรแกรมเมอร์เกม
เกมเมอร์หรอ
คนที่สร้างเกมอ่ะ
คนที่คิดเลย
คนที่คิดเกมแล้วก็อยากเป็นนักเขียนการ์ตูนตั้งแต่ตอนเด็กๆอะฮะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบก็คือเนี่ยแหละวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนาะเกมการ์ตูนแบบเนี้ยสิ่งที่
ค่ะ
มันเปลี่ยนเราคือตอนนั้นนะจริงๆมันเด็กมากเพราะว่าพูดตรงๆคือคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้มีทุกบ้านที่บ้านนะลงทุนซื้อซื้อคอมพิวเตอร์ให้ก็อาจจะได้เริ่มเรื่องการจับคอมพิวเตอร์เริ่มเขียนโปรแกรมเริ่มรู้จักแบบเอ้ยมันทำยังมันทำงานยังไงตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนคนอื่นแล้วพอเราได้จับคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยส่วนที่เราสนุกจริงๆนะคือการเขียนโปรแกรมสร้างโลกของเราขึ้นมา
ตั้งแต่ตอนนั้น ค่ะ แป๊บนึงอายุเท่าไหร่นะเขียนโปรแกรมอายุเท่าไหร่
อายุประมาณแบบมหนึ่งอะฮะ
แรงมาก
ตอนนั้นน่ะอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีก็ต้องอ่านหนังสือแล้วก็แบบเหมือนพิมพ์ตามเอาอะไรเงี้ยฮะวิธีแบบโอ s คูลเลยเหมือนเหมือนที่เราเห็นในหนังเงี้ยอยาก
อยากทำก็คนขวนขวายค้นหามาได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ก็พิมพ์ตามหนังสืออะไรเงี้ยฮะแล้วพอได้ออกมาเป็นเกมเกมง่ายๆไม่ใช่อย่าอย่าอย่าไปคิดว่าเป็นเกมแบบปัจจุบันนะเกมง่ายๆเป็นถามตอบอะไรเงี้ยแล้วพอไปให้เพื่อนเล่นเนี่ย
ค่ะ อืม
เรารู้สึกว่าเราชอบจังหวะที่คน react กับสิ่งที่เราสร้างถ้าเราวาดการ์ตูนถ้าเราวาดภาพจังหวะที่เขาเห็นจังหวะแรกอะฮะแล้วเขาแบบอุ๊ยสนุกว่ะหรือว่าหัวเราะขำจังหวะที่เราสร้างเกมแล้วคนแบบตรงนี้ทำไมยากจังทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าอันนี้แหละเหมือนเราเราเราเกิดมาเพื่อ
เรามีความสุข
moment นี้อะพอถอยกลับมาแล้วเราอยากทำอะไรคือสรุปคือเราอยากทำเป็นนักสื่อสารนั่นแหละโดยที่ไม่จำกัด media ว่ามันเป็น media อะไรก็ได้
ต้องไปทำ
ตั้งแต่เกมการ์ตูนเขียนบทความทำเว็บไซต์หรือว่ามาเป็น marketing ทุกอย่างมันคือการมันคือการสื่อสาร
หนูหนูย้อนหนึ่งพี่เรียนสมัยเรียนเออเรียนโรงเรียนอะไรคะ
เรียนโรงเรียนต่างจังหวัดฮะเรียนโรงเรียนนครสวรรค์ผมเป็นคนนครสวรรค์
อ๋อนครสวรรค์ การที่พี่เออชอบ coding ชอบการสร้างโปรแกรมเนี่ยแต่ว่าในระบบการเรียนทั่วไปคือมันเหมือนต้องเรียนทุกวิชาพี่ถือว่าเป็นเด็กที่เรียนดีในตามหลักกระทรวงไหม
เรียนเก่งแค่ สองสามวิชาครับแต่ว่าวิชาที่เราเก่งๆไว้คือเหมือนแบบเราเป็นคนที่ชัดเจนมาตั้งแต่ตอนเด็กว่าเก่งอะไรอ่ะก็คือเก่งภาษาอังกฤษเก่งเก่งคอมพิวเตอร์ซึ่งโชคดีมากว่ามันเป็นทักษะที่โลกกำลังจะต้องการพอดี
การที่เราชอบในคอมพิวเตอร์ชอบในโปรแกรมนั่นคือสาเหตุหลักๆที่เราเลือกคณะตอนจะสอบเข้าไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเอ่อคณะวิศวะคอมที่เกษตรซึ่งเป็นปีแรกที่เขาสอบให้สอบเข้าตรงได้เราก็รู้สึกว่าเหมือนคณะนี้แบบ เปิดมาเพื่อเราอะไรเงี้ยฮะก็เลยได้เข้าไปพอเข้าไปก็ได้ได้ภูมิความรู้มากขึ้นเพราะเป็นเพราะเป็นเรื่องที่ชอบอยู่แล้วเป็นวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องอัลกอริทึมทำงานยังไงหรือว่าการออกแบบระบบแบบเนี้ยโอ้เราจะชอบมาก
ทีนี้พอพี่เข้าไปเนี่ยพอถึงปีสองปุ๊บ พี่ทำเว็บ Xteen เหรอ
ใช่ใช่ ใช่ตอน
ทำไม ปีสองหนูยังเต้นอยู่เลย
ตอน เอ้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าก้อยก็เหมือนกันคือก้อยก็ทำงานตั้งแต่ตอนที่ยังตอนที่ยังเรียนอยู่อันนี้คือ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันเหมือนกันเลยคือเรารู้สึกว่าแค่ว่าเว็บมันเป็นหนทางในการแสดงออกแล้วฮะเอง
ของพี่อืม
เออใช่ใช่
มันก็ไปเล่นละครเวที
ซึ่งซึ่ง
feel นั้น
ใช่ใช่ดังนั้นคือมันคือแค่ว่าเราอะมีการศึกษานอกหลักสูตรที่เป็นการทำงานจริงแค่นั้นเองดังนั้นคือตอนนั้นน่ะที่ทำปีสองคือตอนยุคนั้นนะฮะมันเริ่มมีคำว่าบล็อกบทความออนไลน์เนาะเหมือนคล้ายๆคอลัมนิสต์ทุกคนเป็นนักเขียนได้ซึ่งตอนนั้นการเป็นนักเขียนคือเป็นสิ่งที่สูงส่งมากจะต้องแบบโอ้พิมพ์ตีพิมพ์สำนักพิมพ์มีบกมาแบบโอ้ยเคร่งเครียดอะไรเงี้ย
อ่า อืม โอเค อืม ค่ะ ดูค่ะ
แต่รู้สึกว่าบล็อกมันคือ ช่องทางในการที่ทำให้หลายๆคนน่ะได้มีโอกาสในการแสดงออก
แล้วตอนทำคือพบเจอปัญหาอะไรเยอะไหมพี่
มันทำให้โตเร็วมากเลยฮะ มันทำให้โตเติบโตในฐานะแบบเด็กคนนึงอะเร็วขึ้นมาก เพราะว่าพอทำเว็บ เอ็กซ์ ที เนี่ย ตอนนั้นยังไม่มี Facebook งี้เนาะ ปัญหาที่เจอมันเยอะมาก เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าผู้ใช้จำนวนจำนวนผู้ใช้ของ เอ็กซ์ ที เนี่ยมันมันเป็นประมาณหลักแสน นั่นคือการที่เราเป็น
อืม
webmaster ที่ต้องมาเอาใจ ทุกๆคนต้องมาจัดการว่า
คนเป็นแสน
เอ๊ะ ทำไมคนนี้ คอนเทนต์ของคนนี้ได้ขึ้นหน้าแรก ทำไมคอนเทนต์คนนี้ถึงไม่ได้ขึ้น มันก็เริ่มมีดราม่า เริ่มมีการขิง เริ่มมีการอะไรขึ้นมาใช่ไหมฮะ เราต้องมาคล้ายๆจัดการว่า เอ้ย ระบบแบบไหนที่มันจะแฟร์ที่สุดสำหรับทุกคน อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาในบ้าน แล้วก็มีปัญหานอกบ้านอย่างเช่น โอเค ถ้ามันมีเรื่องกฎหมายบางอย่าง เช่น มีคนเอาเพลงมาลง แล้วผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แบบเนี้ย เราก็ต้องเริ่มรู้พวก พวกกฎหมายพวกเนี้ยไว้เป็น backup มันไม่ได้มีฝ่ายกฎหมายฮะ มันมีแค่เรากับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ทำเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นนักศึกษา อันนั้นคือเราก็ต้องเหมือนเริ่ม เริ่มรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองอะ แล้วก็เริ่มมีการเจรจาธุรกิจ เช่น เริ่มมีการติดโฆษณาบนเว็บ ก็คือเป็น เอ อี ในตัวเองไปด้วย มันสอนเราหลายๆอย่าง ดังนั้นคือมันก็ได้มาจากจุดตรงนั้นแหละฮะ
อืม
แล้วก็ต่อจุดมาเรื่อยๆ คือเหมือนเราเดินแบบแรนดอมเนาะ แต่ว่าจริงๆคือในจุด ในจุดจุดหนึ่งที่มันแรนดอมเนี่ย จริงๆมันมอบบทเรียนบางอย่างที่เรามาใช้ในอนาคตเสมอครับ
ชีวิตพี่สะใจมากหนูแบบรู้สึกว่าพี่ใช้ชีวิตได้สะใจมาก
เราคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญคือทุกอย่างมันเกิดจากเราเอง
เกิดจากพี่
ไม่ได้มีใครบังคับให้เราทำ แล้วสิ่งที่ไม่ได้มีใครบังคับให้เราทำ เราจะทำได้ดีที่สุดเสมอ หรือว่าอย่างน้อยเราจะมีความอดทนกับมันมากที่สุดเสมอ
สร้างมันขึ้นมาว่าแล้วตอนนั้นที่ทำ X-Teen ด้วยวัยปีสองเนี่ย พี่แบ่งเวลาไปเรียนยังไงอะมันดูมันดูเป็นสิ่งที่มันเท่ากับงานงานหนึ่งเหมือนพี่ทำงานประจำ
แต่ตอนนั้นมันมีพลังวัยรุ่นไง พลังแบบกล้ากล้าซ่าซ่าอดนอนได้เว้ย
อ๋อลูกบ้า
ซึ่งก็ไม่แนะนำนะ แต่ว่ามันอดนอนได้จริงๆ แบบ สามสี่ วัน มีเรื่องนึงที่เราเรียนรู้จากอาจารย์ แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่การเรียนรู้วิชาการ เราไม่รู้ว่าอาจารย์เขาตั้งใจสอนเราเรื่องวิชาชีวิตในตอนนั้นหรือเปล่า แต่ว่าเราได้มา อันนี้ขอย้อนกลับไปว่าตอนนั้นน่ะ ตอนที่เรียนวิศวะคอม เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราเป็นแบบเต็งหนึ่งอ่ะ เราเก่งนะเว้ย <laughs> รู้ ผม ผมผมจะรู้สึกแบบเนี้ยบ่อยว่าแบบ
เออ
เอ้ย เราเก่งนะเว้ย เราเก่ง
ก็เราก็ประมาณนึงอะอย่างเงี้ยเนาะ
แล้ว เรามั่นๆ เรามั่นๆ เราเป็นแบบคณะที่แบบแหม ฉันถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะมีวิชาที่เราถนัดมาก ชื่อว่า เอ่อ วิชาทฤษฎีคอมพิวเตอร์ ถนัดมาก ถนัดแบบเข้าใจ เห็นแล้วรู้สึกว่าทะลุปลุกโปร่ง อาจารย์ที่สอนก็เป็นอาจารย์ที่น่ารัก แล้วก็ไม่ค่อยเข้มงวด ดังนั้นคือสิ่งที่เราทำอ่ะ แต่ก็ไม่ค่อยดีเนี่ยนะฮะ ก็คือ เราโดดเรียนคาบนั้น เพราะว่าอ่านเองได้ แบบรู้แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปฟังอาจารย์สอนหรอกแบบนี้นะฮะ พอผลสอบออกมาจริงๆอ่ะ เราก็ได้คะแนนดีจริงๆ คือได้คะแนนรองท็อปแบบเนี้ย แต่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคะแนนผลรวมอ่ะ เราได้ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า คะแนน เกือบจะเป็น A แต่ไม่เป็น A เป็น B เป็นเกรด B ปกติแล้วเนี่ย ถ้าได้ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า คะแนนเนี่ย สิ่งที่นักเรียนจะไปทำก็คือ ปัดให้หน่อยครับ ปัดให้หน่อยครับ ปัดเป็น A ให้หน่อยครับ แบบนี้เราก็ไปคุยกับอาจารย์คนนี้เหมือนกัน อีกนิดเดียวอีก ศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับ ผมได้ A แล้วครับอาจารย์ครับ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าทีปกรณ์เธอรู้ไหมว่า ศูนย์จุดห้า คะแนนที่หายไปมันคือคะแนนอะไร ก็คะแนนสอบปะครับ ไม่ใช่ มันคือคะแนนที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกไงว่า เป็นคะแนนการเข้าเรียน คะแนนที่หายไปคือคะแนนการเข้าเรียน แล้วอาจารย์ก็บอกว่าอันนี้ขอไม่ปัดให้ละกัน ถ้าปัดให้อ่ะเดี๋ยวทีปกรณ์ก็ลืมการเข้าเรียนหรือว่าการให้เกียรติคนอื่นน่ะมันสำคัญยังไง แต่ถ้าไม่ปัดให้อ่ะครูคิดว่าอันเนี้ยเธอจะจำไปตลอดชีวิต ซึ่งก็จำได้จริงๆ อาจารย์อ่ะต้องการที่จะแบบให้ความรู้กับนักเรียน แล้วอาจารย์คนนี้ก็เป็นอาจารย์ที่ตั้งใจสอนจริงๆ สัญญาที่เรามีต่อเขาคือเราควรจะมาเข้า และควรจะให้เกียรติเขาในการที่เข้าเรียน
ให้เกียรติ
ไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันทำได้ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เขาสอนเราว่าสุดท้ายแล้วว่าการให้เกียรติกันน่ะ มันสำคัญจริงๆ แล้วก็เขาก็สอนเราด้วยไอ้ ศูนย์จุดห้า คะแนนที่ไม่ยอมปัดนี่แหละ แล้วก็ยังจำได้มาจนถึงวันทุกวันนี้เลย คือเขาเขาก็เขาก็แม่นจริงๆว่าเออหลังจากนี้สิบปีก็ยังจำได้อยู่ก็จำได้
ดีมาก น้องๆค่ะ <laughs> การเข้าเรียนไม่ใช่แค่เรื่องเรียนนะน้องอืมมันคือการให้เกียรติกัน ขอจบเรื่องเรียนอยากรู้ว่าพอเราเรียนจนจบเนี่ยคือเราออกมาทำงานอะไรเป็นอย่างแรก
ออกมาทำงานอย่างแรกทำที่ Reuters ครับ Reuters บางคนอาจจะรู้จักในฐานะสำนักข่าว แต่ว่าจริงๆคือเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมที่เอาไว้ดูหุ้นด้วย
เออ อ่าคือพี่ทำเกี่ยวกับโปรแกรม
อ่าซึ่งตอนนั้น ใช่ทำเกี่ยวกับโปรแกรมที่ดูหุ้นนี่แหละ แล้วก็ตอนนั้นก็ไปทำที่
ค่ะ
Reuters ได้ปีนึง แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะคือเราทำเราทำเว็บ
อืม
เอ็กซ์ ที แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราทำคล้ายๆสตาร์ทอัพเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีคำนี้เท่าไหร่ เราทำสตาร์ทอัพแล้วอะ
ค่ะ
แต่เรายังไม่เคยประสบการณ์ที่เป็นแบบในระบบในบริษัทจริงๆ
จริง
เราทำอยู่ในระบบได้ดีไหมนะ บางคนบอกว่าคนที่ทำสตาร์ทอัพแล้วจะกลับกลับกลับเข้าสู่ระบบไม่ได้อีกเลย เพราะว่าเคยชินกับอิสระเสรีมากเกินไป
แบบของตัวเอง
เคยชินกับการตัดสินใจเองมากเกินไป ทำให้ไม่สามารถไปอยู่ในกฎที่คนอื่นตั้งไว้ได้ แต่ว่าเราก็เข้าไปทำที่ Reuters ทำได้ปีหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย จริงๆ คือเราเข้าใจมันแล้ว เรารู้แล้วว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ตัดสินใจลาออกมา เพราะว่าตอนนั้นคือรายได้ที่มาจากงานนอกของเราคืองานเว็บเนี่ย มันเยอะกว่ารายได้ที่มาจากเงินเดือน ออกมาทำข้างนอกตั้งบริษัทได้ประมาณแบบ สามสี่ ปี ตอนนั้นก็มีคนชวนไปทำงานที่หลากหลายมากขึ้น เพราะว่าเอ่อตัวเว็บ เอ็กซ์ ที มันเป็นเว็บบล็อกเนาะ มันเป็นเว็บที่เกี่ยวกับงานเขียนดังนั้นคือบรรณาธิการสำนักพิมพ์ต่างๆ
ค่ะ
ก็จะมาช็อปนักเขียนใหม่ๆเนี่ยจากเว็บของเรานี่แหละ แล้วเขาก็มาช็อปเราไปด้วย เขาก็เปิดโอกาสให้เราได้เริ่มเขียนคอลัมน์ ในเอ่อ a day ในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เริ่มทำหนังสือเริ่มอะไรต่างๆ แล้วก็เริ่มมีสื่ออื่นอย่างเช่นวิทยุอะไรเงี้ยมาให้บอกว่าเอ้ยจัดรายการเกี่ยวกับ ไอ ที หน่อยอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ไปทำพวก เอ่อสารคดีอะไรเงี้ยฮะ รายการวัฒนธรรมชุบแป้งทอดกับพี่นิ้วกลมกับพี่หนุ่มโตมอน
เยอะ
เริ่มหลากหลายมากขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วที่เราทำทุกอย่างมันอาจจะดูแบบเป็นเป็ดมากเลยจับฉ่ายหลายอย่าง ดูเอ้ยอันนั้นนิดอันนี้หน่อย แต่ว่าสุดท้าย
ทำได้อะไรบ้าง
แกนคือการสื่อสาร แกนคือ เราทำอะไรบางอย่างแล้วมันส่งผลกับอีกคนหนึ่งยังไงจังหวะที่เขาได้เห็นเราเขารู้สึกยังไงอันเนี้ยอันเนี้ยคือคือแกนของเรา
โอเคพี่แชมป์แล้วทีนี้เนี่ยมันมันดำเนินมาสู่ปัจจุบันได้ไงที่พี่เลือกที่จะเข้ามาทำงานที่แบบ Netflix
ตอนนั้นเราทำเอ่อสำนักข่าวเนาะที่ชื่อ Matter ได้ประมาณ สองสาม ปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าคือก็เรียนมาเหมือนกันก็จะรู้ว่าข่าวเป็นสิ่งที่กินพลังงานสูงมาก
ค่ะ
burn out เร็วเรียกว่าแบบเหมือนไม้ขีดไฟที่แบบโอ้ฟุบแล้วก็โอ้เหนื่อยตายอะไรเงี้ยทีเนี้ยมันทำให้เราหมดพลังแล้วก็พอดีมันมีเอ่อทาง
อืม ค่ะ
Netflix เขาติดต่อเข้ามาเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากได้คนที่ประมาณนี้แหละคือมี background ที่เป็น editor background ที่เป็นบออก็ไปสัมภาษณ์เหมือนเหมือนปกติทั่วไปนี่แหละฮะสัมภาษณ์ผ่านมา สองสาม รอบเขาก็บอกว่าโอเคคุณน่าจะเหมาะกับที่นี่บริษัท Netflix เนี่ยสิ่งที่เขามองหาในคนน่ะนอกจากทักษะแล้วเขามองหาสิ่งที่เรียกว่าเป็น culture fit หรือว่าวัฒนธรรมของคนแนวคิดของคนที่มันเหมาะกับบริษัทด้วยซึ่งมันก็จะมี
ค่ะ
value บางอย่างเช่นเป็นคนพูดตรงไปตรงมาไม่แบบไม่อ้อมค้อมหรือว่าเป็นคนที่เอ่อ communication ดีหรือว่าเป็นคนที่เอ่อมี
อืม
judgment มีการตัดสินใจที่ที่รวดเร็วฉับไวและค่อนข้างถูกต้องประมาณนึงแบบเนี้ยเราไปสัมภาษณ์แล้วเขาเห็น
อืม
value ต่างๆเหล่านี้ในตัวเราเขาเลยแบบเอ้ยรับเข้าไป
อย่างที่บอกคือเป็นบริษัทนานาชาติภาษาเป็นเรื่องที่แบบว่าพี่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วเลยไหมคะ
คือตอนแรกรู้สึกว่าตัวเองเก่งภาษาอังกฤษคือเก่งในระดับที่เป็นคนที่ไม่เคยไปเรียนต่างประเทศ
สื่อ อ่ะแบบสื่อสารกันได้รู้เรื่องนะ
สื่อสารกันได้เวลาไปเที่ยวก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเก่งเว้ยฉันเก่งนะเว้ยฉันแบบไม่ไม่น้อยหน้าใครนะ
เออ
เราแบบพอไปทำเนี่ยสามเดือนแรกภาษาเป็นกำแพงที่ใหญ่ที่สุดเลยเพราะว่าการใช้ภาษาเพื่อไปเที่ยวกับการใช้ภาษาเพื่อการทำงานมันมีความที่ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรรวมถึงว่าเวลาที่ทำงานในบริษัทที่ใหญ่อย่าง
ค่ะ
Netflix อย่างเงี้ยมันจะมีภาษาบางอย่างที่เป็นค่อนข้างเป็น corporate เราก็ไม่ได้เคยสัมผัสใช่ไม่เคยสัมผัสศัพท์ชุดนั้นมาก่อนไม่เคยสัมผัสศัพท์ที่เป็น
เฉพาะ
marketing แบบนี้มาก่อนเราก็รู้สึกว่า
อืม
มันเป็นส่วนที่ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันดังนั้นคือตอนแรกก็จะมีความที่ว่าเราเก่งเนี่ยจริงๆมันก็ยังมันก็ยังไม่เก่งมากนะคือพอทำไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มคุ้นชินมันก็จะเริ่มใช้ได้ปุ๊บความมั่นใจก็จะเริ่มมาเราก็จะสามารถที่จะพูดได้อย่างลื่นไหลเป็นธรรมชาติมากขึ้นตอนนี้ก็จะไม่ได้คิดเยอะแล้วเวลาที่จะพูดภาษาอังกฤษก็จะสามารถแบบพูดได้อย่างปกติลื่นไหลเหมือนพูดภาษาไทย
มันมีวิธีการฝึกภาษาอังกฤษยังไงให้มันแบบเร่งรัดหรือว่าดันตัวเองไงให้มันให้มันได้อย่างรวดเร็วอะ
วิธีฝึกภาษาอังกฤษที่ใช้มาตลอดเนี่ยก็คือการจริงๆคือการดู Netflix นี่แหละพูดแล้วเหมือนโฆษณามาก จริงๆวิธีฝึกภาษาอังกฤษที่ใช้มาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลก็คือการดูซีรีส์ฝรั่งหรือการดูหนังฝรั่งนี่แหละ step แรกคือเปลี่ยนจากดูพากย์ไทยมาเป็นดูเสียงซาวด์แทร็กแล้วก็เปิดซับไทยเนี่ยอันนี้คือ
ค่ะ
step แรกที่อย่างน้อยหูเราจะได้ชินกับสำเนียงที่หลากหลายหลังจากนั้นเปลี่ยนจากซับไทยมาเป็นซับอังกฤษพอเปลี่ยนจากซับไทยมาเป็นซับอังกฤษเนี่ยสิ่งที่เราได้ทันทีคือเราจะได้ทักษะการอ่านแล้วเราจะได้ทักษะการอ่านที่รวดเร็วเพราะมันมาพร้อมกับภาพฉากทุกอย่างที่อยู่ในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราจะเริ่มเข้าใจมันได้ง่ายขึ้นดีกว่าไปอ่านเออหนังสือที่เป็นเล่มๆเพราะว่าอย่างนั้นเราจะอาจจะรู้สึกว่ามันยากมากเลยจะเริ่มยังไงที่จะอ่านหนังสือเล่มๆภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืม อืม เข้าใจ
แต่ว่าดูไปกับหนังเนี่ยง่ายกว่า แล้ว step สุดท้ายก็คือปิดซับปิดซับปุ๊บเนี่ยจะได้ทักษะการฟังพอเราฟังรู้เรื่องแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากให้ทำต่อมาซึ่งจะเขินๆนิดนึงก็คือ
ค่ะ
พูดตาม พูดตาม
พูดเลยเหรอ
พูดเลยเขาพูดมาประโยคนึงเราพูดตามเลยเราจะได้สิ่งที่เรียกว่า intonation นะเนาะคือแบบการขึ้นลงของเสียงที่มันแบบค่อนข้างแบบเอ้ยเป็นสำเนียงแบบนี้ที่เราชอบถ้าแบบเราชอบสำเนียงอังกฤษก็อ่าดูเชอร์ล็อกดูอะไรไปเราก็จะเริ่มมีโทนที่คล้ายกับแบบนั้นมากขึ้นถ้าพูดตามแล้วยังไม่สะใจพูดโต้ตอบเลยครับ
ไม่ถือว่าหนังพูดสิ่งนี้มาเราก็ถ้าเป็นเราเราจะตอบว่าอะไร
หนังพูดอย่างนี้มาแล้วบอกว่าไม่นะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็พูดพูดโต้ตอบได้เลยซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันอาจจะขำๆตัวนิดนึงแต่ว่ามันไม่ต้องขำนี่มันก็เหมือนแบบเรา react ปกติกับกับคลิปที่เราดูอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออมันได้ฝึกจริง
trick ที่เฉพาะตัวเราละกันที่ที่พยายามใช้มาครับ
ๆอ่ะที่พี่ใช้
ดูมามากมายเนี่ยมีเรื่องไหนที่พี่แชมป์แนะนำไหมคะในการฝึกภาษา
ถ้าคนเริ่มต้นฝึกภาษาฝึกด้วยสารคดีก่อนจะง่ายเพราะว่าสารคดีพูดชัด พูดชัดมาก
ค่อย
สารคดีแบบเดวิดแอตเทเบโรอย่างเงี้ยฮะถึงแม้ว่าถึงแม้ถึงแม้เขาจะเป็นแบบคนอังกฤษที่แบบสำเนียงอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเขาพูดชัดเขาค่อยๆค่อยๆพูดจะไม่รวดเร็วจะไม่มีมุกเยอะพอไม่มุกเยอะก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบบคำแสลงมุก context อเมริกันมากแบบนี้อาจจะแบบโอเคฟังง่ายหน่อยถัดมาแนะนำให้ฟังพวกซิทคอมอย่างเช่น Modern Family แบบเนี้ย
ๆอ้าชอบ
พวกเนี้ยจะง่ายเพราะว่าเป็น context ที่เป็นบ้านเป็นบ้านคนปกติ
เข้าใจง่า
ไม่ได้เป็นแบบเทคโนโลยีล้ำยุคไม่ได้เป็นเอ่อการเมืองคือเป็นพอเป็นบ้านคนปกติแล้วมันจะง่ายแล้วเขาก็พยายามที่จะออกเสียงเน้นมุกให้มันให้มันออกเพราะว่าคนต้องฟังแล้วรู้เรื่องแล้วขำทันทีดังนั้นคือเขาจะเน้นเน้นพวกการออกเสียงพิเศษ
ย อ่า อืม
หลังจากนั้นถ้ารู้สึกว่าเอ้ยแบบพวกนี้แบบเบเบจิบจิบแล้วอ่ะให้ไปดูเรียลลิตี้ฝรั่งเพราะว่าอันนั้นน่ะคือสิ่งที่เขาพูดจริงๆใช่เรียลลิตี้ที่ใช้ชีวิตร่วมกันแบบนี้ฮะคือเขาจะพูดจริงๆแล้วเขาจะมีแบบกระซิบกระซาบทุกอย่างมันจะอยู่ในนั้นหมดดังนั้นคือเหมือนเราได้ไปอยู่ในสถานการณ์จริงแล้วที่ว่าเวลาที่เราพูดกับชาวต่างชาติอ่ะจะจะเป็นยังไง
เออได้ อ๋อ
พี่เป็นคนเป็นระบบมากอะแค่ขนาดตอบเรื่องหนังอะพี่ยังสามารถจัดระบบและหมวดหมู่อย่างรวดเร็วได้อะหนูละงงพี่จริงๆอ่ะเห็นภาพชัดมากค่ะ
ครับ
โอเคอ่ะว่าด้วยเรื่องภาษาอังกฤษไปโอเคพี่ทำมาหลากหลายมากมีวิธีการที่หลากหลายทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของพี่ก็คือเรื่องของการเขียนเป็นนักเขียนด้วยมันมีหนังสือหรือว่าอะไรที่เป็นผลงานที่พี่รู้สึกว่าอันเนี้ยอยากแนะนำให้คนแบบไปอ่านตามบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นที่ตัวเองแปลแล้วกันเนาะ
เออของ
เอ่อจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เพิ่งออกมาชื่อวิชารู้รอบแปลมาจากภาษาอังกฤษชื่อว่า Range นะฮะของเดวิดแอปสตีนซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันวันนี้เลย การรู้ลึก หรือการรู้กว้าง ที่จะพาเราไปได้ไกลกว่ากันในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปในเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างทุกวันนี้ การรู้ลึกหรือรู้กว้างสำคัญกว่ากัน ทีเนี้ยหนังสือเล่มนี้เขาพยายามเขาใช้จุดยืนที่ว่าจริงๆแล้วการรู้กว้างน่าจะสำคัญกว่า เพราะว่าทำให้เราสามารถ adapt กับสถานการณ์ที่มันหลากหลาย แล้วมัน shift ไปเรื่อยๆได้ได้ดีขึ้น แต่หนังสือเล่มนี้มันดีตรงที่ว่ามันบอกเราด้วยว่ารู้กว้างอย่างไรถึงจะดี ซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันตอบโจทย์เราหลายๆอย่างที่ว่าเอ้ยเรารู้เรารู้กว้างก็ใช่แหละ แต่ว่ามันต้องมีวิธีที่อาจจะทำให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดสิเรารู้กว้างยังไง ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาบอกวิธีอยู่ครับ
Range ใช่ไหมคะ
Range ครับ
วิชารู้รอบ
วิชา
หนูจะไปซื้อค่ะพี่ <laughs> หนูจดละ <laughs> คือตอนนี้เด็กเรียนออนไลน์กันทุกวัน
ขอบคุณครับ ครับ
ถ้าพี่อยากจะแบบนำเสนอหรือรู้สึกว่าอยากแนะนำเพื่อให้แบบการเรียนเผื่อว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นสนุกขึ้นมีความสุขขึ้นพี่อยากแนะนำเขาว่าอะไรคะ
เอาอย่างแรกเลยคือ
เออ
เราคิดว่าทุกคนในระบบครูนักเรียนทุกคนกระทรวงศึกษาทุกคนจะต้อง acknowledge ว่าการเรียนออนไลน์เป็นเรื่องที่ยาก ไม่ว่ายังไงก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพเท่ากับการเรียนจริงๆ อย่างที่มันยากที่สุดสำหรับการเรียนออนไลน์คือการ retain ความสนใจของคนให้อยู่บนหน้าจอ มันยากจริงๆ คือลองคิดดูดีว่าสิ่งที่สนุกอย่างเช่นหนังหรือซีรีส์อ่ะบางทีเขาสร้างมาสนุกแล้วอ่ะเรายังไม่ดูเรายังไม่ได้ดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เอ้ยแบบไปเล่นมือถือ เอ้ยไปเข้าห้องน้ำ เอ้ยไปแบบว่าไปทำอย่างอื่น ไปดูไม่จบอ่ะ แล้วการเรียนออนไลน์อ่ะ คือไม่ได้ถูกสร้างมาให้สนุกอย่างหนัง ดังนั้นคือมันยากมากในการที่จะ retain ความสนใจของคน เราเชียร์ว่าสิ่งที่จะ retain ความสนใจของคนได้อะ อย่างแรกก็คือว่าการออกแบบการเรียนการสอนนะควรจะต้องเน้น interactivity เยอะๆอ่ะ เน้นว่าแบบมีการถามการตอบการคุยกันนิดนึง
อ๋อ
มีการแลกเปลี่ยน เพราะไม่งั้นมันจะเป็นการเหมือนดูทีวีปกติ แล้วก็แล้วก็เปิดไว้ใน background รีดผ้าอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สิ่งแรกที่อยากจะทำจากฝั่งครูคือเรื่องนี้
อืมจริง
ส่วนจากฝั่งนักเรียนเองอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เขาก็ต้องเข้าใจว่ามันยาก แล้วก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้ ไม่ได้ยากสำหรับตัวเขาเองแต่ยากสำหรับครูด้วย ในการที่ครูจะต้องแบบมานั่งแล้วมาพูดกับจอ มาพูดกับกล้อง แล้วทั้งหมดอ่ะก็เต็มไปด้วยแบบเหมือนจอเล็กๆที่เป็นแบบคนทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ บางทีก็ปิดกล้อง บางทีก็ไม่เห็น บางทีก็เปิดกล้องแล้วก็เหมือนแบบทำท่าไม่สนใจ นั่นคือสิ่งที่ต้องมีอ่ะก็คือเนี่ยแหละ ก็กลับไปเรื่องการให้เกียรติกันนิดนึง คือเราเข้าใจว่ามันไม่ มันไม่น่าพอใจหรอก การเรียนออนไลน์มันไม่น่าพอใจหรอก แต่ว่าครูอ่ะเขาก็ต้องตื่นขึ้นมา และต้องมานั่งที่กล้องเหมือนกัน ดังนั้นคือเราสิ่งที่เราให้เขาได้ก็คือความสนใจที่ ที่เรามีต่อเขา เราให้เอ่อการโต้ตอบกับเขานิดนึง เวลาเขาถามอะไรมา โต้ตอบนิดนึง ทำให้หนึ่งคือไม่ หนึ่งคือไม่ง่วงด้วย สองคือจะได้ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยมันมีคนฟังอยู่นะด้วย แล้วเรารู้สึกว่าพอเขารู้สึกว่ามีคนฟังเขาก็จะ active มากขึ้น เหมือนถ้าผมพูดแล้วก็ ก็ไม่ได้เปิดกล้องเลยอย่างเงี้ย ผมก็จะอุ้ย
แค่ฟังหูเฉย
แบบฟังอยู่หรือเปล่า เราจะ เราจะแสดงสีหน้ายังไงเราจะแสดงสีหน้ายังไงดีนะ
ๆเราไม่ได้เห็นเออ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ นั่นคือเหมือนกัน คือการเรียนออนไลน์ก็คือเหมือน เหมือน เหมือนเวลาที่เราคุยกันอย่างนี้แหละ เราอยากให้ถ้ามี interaction น่ะ มันจะทุกอย่างจะดีขึ้น
โอเค พี่แชมป์วันนี้ได้อะไรเยอะมาก ก็อยากรู้ว่าพี่แชมป์ทำอะไรมาเยอะขนาดนี้เนี่ย ถ้าสมมตินะตอนนี้เป็นเด็กสักคนหนึ่งที่ไม่รู้เลยว่ากูชอบอะไรวะ อย่างพี่แชมป์คือคนที่แบบดันรู้ตัวเองอะแล้วแล้วมีความแต่เขาตอนนี้ถ้าเขาแบบไม่รู้เลยว่าว่าอะไร work หรือไม่ work สำหรับเขาอะไรเงี้ย พี่แชมป์อยากแนะนำอะไรน้องๆคะ
จริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่เดินทางเป็นเส้นตรงมากแบบทุกอย่างมันคือลมพัดลมเพหมดแล้วก็ได้ไปทำอันนั้นได้ไปทำอันนี้นะฮะเราจะเห็น value ของการหลงทางอะมากหลงเลยหลงเลยหลงทางเลยจ้าแต่ว่าหลงทางอย่างตั้งใจนิดนึงอะถ้าเราโอกาสได้พัดพาให้เราไปทำอะไรอย่างหนึ่งอะเราต้องถอยกลับมาคิดนิดนึงว่าต่อให้งานตรงหน้ามันน่าเบื่อหรือว่างานมันอาจจะไม่ใช่งานที่เราชอบแค่ไหนอะ ทักษะที่เราจะได้จากสิ่งนั้นมันคืออะไรอย่างน้อยต่อให้งานน่าเบื่อเลยก็ตามแต่ว่าเพื่อนร่วมงานดีอะทักษะที่อาจจะได้เป็นอาจจะเป็นการแบบเออคุยกับเพื่อนร่วมงานการ develop relationship หรือเปล่าอยากให้คิดว่าทุกอย่างที่หลงทางอะมันจะมีบทเรียนให้เราแล้วแต่ละจุด pit stop เนี่ยมันจะเป็นบทเรียนที่มาประกอบเป็นตัวเราในอนาคตนะฮะผมไม่ค่อยเชื่อใน passion จะไม่ค่อยเชื่อแบบว่าชีวิตนี้ฉันจะมีอย่างนี้แหละ passion ของฉันคือสิ่งนี้และคือสิ่งนี้อย่างเดียวเท่านั้นเพราะ เพราะถ้ามีแบบนั้นอย่างเดียวว่าบางทีเวลาปีนเขาขึ้นไปจนสุดแล้วอะมันไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นจะมีอะไรเลยแล้วก็จะรู้สึก
มันเศร้ามาก
ใช่จะรู้สึกว่าอ้าวหมดแล้วแค่นี้หรอแล้วก็แล้วก็เดินลง ดังนั้นคือไปยึดติดกับแบบจะต้องไปถึงจุดนี้ให้ได้เพราะว่าบางทีไปถึงแล้วมันไม่สนุกหรอกให้สนุกกับเส้นทางแหละสนุกกับการหลงทาง
คมมากค่ะพี่ <laughs> จริงๆ อย่างที่บอกคือมีเทคนิคหลากหลายวิธีมากในการที่เราจะได้คุยกับตัวเองรู้จักตัวเองมากขึ้นวิธีการฝึกภาษาอังกฤษน้องๆก็ลองไปใช้กันนะคะโอเคพี่แชมป์วันนี้ขอบคุณพี่แชมป์มาก
ขอบคุณครับ
พี่แชมป์ฝากหน่อยว่ามีอะไรอยากฝากไหมไปติดตามพี่แชมป์ได้ช่องทางไหนบ้างอัปเดตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
มี Twitter นะฮะ
ค่ะ
Twitter อยู่ที่ ทีปกรณ์ ที พี เอ จี โอ เอ็น ครับก็ทวิตอะไรประมาณนี้แหละทวิตแบบเรื่องราว
ครับ
random อะไรเงี้ยฮะก็ถ้าสมมติว่าถ้าชอบก็ไปติดตามกันได้ครับ
ได้ค่ะ ทุกคนไปติดตามพี่แชมป์กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อุดหนุนหนังสือพี่แชมป์กันด้วย โอเคค่ะ น้องๆ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่พาไปด้วยนะคะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนพี่แชมป์ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายนะจ๊ะน้องๆ